สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ 063-964-5239 เบอร์โทรที่ร้านนะครับ เป็นเบอร์โทรของช่างเองเลยครับ อันนี้มีอะไรก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดฝาวาล์วนะครับเวฟ 125i เบิกใหม่ครับ ช่วงนี้ฝาก็หายากขาดตลาดนะครับ เพราะว่านำเข้าไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าทางร้านเรามีสต็อกไว้นะครับ ก็มีฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมๆก็มี ของใครที่ใช้แล้วมันสึกมันทรุดนะครับ
ข้อเหวี่ยงขายตัวละกี่บาทครับพี่
พอร์ต ใหญ่ไปนะครับ หรือว่าเกี่ยวเทียนรูดก็เบิกฝาใหม่ไปใส่ได้เลยนะครับ เรื่องระบบวาล์วอะไรแล้วก็มีให้หมด แต่ชุดนี้เป็นชุดที่ว่าใช้ของเดิมนะครับ มาขยาย CC ขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 140 นะครับ ถึง 160 CC กันเลย บางตัวก็ 180 CC นะครับ ก็อยู่ที่ระยะลูกสูบแล้วก็ช่วงชักนะครับ ส่วนฝาเราจะทำไว้นะครับ รองรับนะครับ กำลังอัดนะครับ ก็มีตั้งแต่ 180 ขึ้นไปนะครับจนถึง 300 เลยทีเดียวก็มีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกสูบแล้วก็ระยะช่วงชักของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝานะครับ ใส่ได้ทั้งปลาวาฬและ MNX นะครับ วาล์ว30 26 นะครับ หลายคนถามว่าเป็นวาล์วอะไรนะครับ ก็ถ้าเทียบแล้วก็ใหญ่กว่าวาล์วโซนิก2มิลแล้วกันครับ วาล์วโซนิกประมาณ 28 24 นะครับ ตัวนี้เป็น 30 26 นะครับ เวลาใช้ลูกโซนิกนะครับ ก็ มีไซส์อะครับ ไซส์100ไซส์200 ประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ เราขยายให้แล้วนะครับ บ่าวาล์วนะครับ แล้วก็เบ้าฝานะครับ เราทำให้อยู่ในย่านกลางๆนะครับ คือว่า ย่านนี้ก็คือไม่แคบไปแล้วก็ไม่โล่งไปนะครับ เอาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับทำลูก58 59ปุ๊บ ใส่เข้าไปนะครับ ชัก1ชัก2ชัก3นะครับ ก็วิ่งได้เลยนะครับ เบ้าฝาไม่ต้องไปแตะไปยุ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ลูกหัวนูนนะครับ หรือว่าชัก5ชัก6ชัก9แบบเนี้ย ก็ขุดเบ้าฝาตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ เพราะว่า CC เราเพิ่มขึ้นมาครับ เบ้าฝาความจุในฝาก็ต้องเพิ่มตาม CC ของเรานะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่า เป็นรถที่แบบว่าเล่นยาวดันโลนะครับ เหมาะมากเลยครับ รถเล่นสั้นก็ใช้ลูกหัวนูนเข้าไปในเบ้าเลยนะครับ ก็อัตราส่วนในการอัดมันก็จะเยอะหน่อย แต่ว่าวิ่งสั้นแค่แป๊บเดียวครับ ก็ไม่ได้วิ่งยาวแช่ยาวดันโลก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามันแก๊กนะครับ ผมก็มีวิธีแก้ให้นะครับ ก็สอบถามได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ หรือว่าท้ายมันไม่เดินนะครับ อยากรู้เรื่องของการเซ็ตสปริงวาล์วนะครับ เรื่องสปริงวาล์วนะครับ ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นเลยนะครับ ว่าจะ ใช้ของอะไรนะครับ แข็งแค่ไหนนะครับ หลักการเซ็ตง่ายๆเลยนะครับ ของผมนะครับ นี่ก็คือใบวาล์วนะครับ ก็ความยาวผมจะตัดยาวกว่าเดิมมิลกว่าถึง2มิลเลยนะครับ เราจะใส่สปริงเดิมนะครับถ้าเกิดว่ามันลั่นนะครับเราก็เสริมเข้าไปตัวในเข้าไปนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนเป็นของรุ่นอื่นยาวๆนะครับ แล้วใส่ไปนะครับเล็บวาล์วจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันรู้สึกแข็งไปนะครับหรือว่าหมุนฝาแล้วฝาหมุนไม่ได้มันยันนะครับ ก็ให้ทำการตัดสปริงวาล์วออกนะครับโดยเลือกที่การตัด ตัวละครึ่งข้อก่อนนะครับ ก็ตัวเล็กครึ่งข้อตัวใหญ่ครึ่งข้อแล้วก็ลองใส่ฝาแล้วก็หมุนแคมดูครับเผื่อแคมของใครยกสูงอีกติดอีกก็ตัดอีกอย่างละครึ่งข้อนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นสามารถประกอบใส่รถได้แล้วครับส่วนเรื่องของ pot นะครับอันนี้ ทางร้านยังไม่ได้เปิด pot ให้นะครับเพราะว่า หลายสำนักนะครับก็มีหลายวิชานะครับมีหลายอาจารย์ ก็สั่งฝาไปนะครับการเปิด pot ก็ทางเดินก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางสำนักนะครับก็จะใช้รู pot ใหญ่บางสำนักก็จะใช้รูเล็กนะครับ บางสำนักก็จะใช้ทรงกระบอกบางสำนักก็จะใช้ทรงกลวยนะครับ ก็มีผลต่อเครื่องยนต์ทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงให้รถมันวิ่ง ใช้งานได้ดันโลได้ดีๆหน่อยครับรถไม่รอรอบก็ ให้ที่ร้านเปิดไปให้เลยก็ได้ครับก็มีบริการเปิดฝาให้เสร็จเลยนะครับสั่งทำฝาด้วยเบิกฝาด้วยแล้วก็เปิด pot ด้วยนะครับ เราก็มีบริการนะครับ จัดให้ครบเลยก็ง่ายๆครับจ่ายเงินอย่างเดียวครับจัดการให้หมดแล้วก็รอรับอย่างเดียวครับสินค้านี้นะครับในการส่งนะครับก็ไม่เกิน 2-3 วันนะครับ หลังจากวันที่สั่งนะครับถ้ามีของนะครับเราก็ทำให้ครับ 1-2 วันก็เสร็จแล้วครับส่งได้ครับ ก็ตัวนี้วัสดุเกรด A ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างใบวาล์วนะครับบ่าวาล์วหรือว่าหลอดวาล์วนะครับนี่ครับ จะค่อนข้างนี่ครับ smooth มากครับนี่ครับจะค่อนข้างแบบ มัน smooth มือครับถ้าลองใช้มือดันดูนะครับของไปถึงแล้วครับลองดันดูนะครับ มันจะนิ่มครับแล้วก็แน่นไม่หลวมนะครับนี่ครับจะพอดีมากครับ ทำให้บ่าวาล์วนะครับที่เราทำรับนะครับมันก็จะสนิทครับเวลา ประกอบก็ประกอบง่ายนะครับบดวาล์วก็บดง่ายครับแป๊บเดียวก็อยู่แล้วครับถ้าหลอดวาล์วตึงๆดีๆนะครับบ่าวาล์วก็ทน ความร้อนนะครับทน น้ำมันทุกยี่ห้อเลย นะครับแต่ในการไล่นะครับก็ใช้น้ำมันหนาๆไว้ครับแล้วก็ค่อยๆไล่หาไล่ลงมาครับดีที่สุดครับ บางคนไปใช้บางจนแบบว่าเร่งนี่เสียงแตกเลยนะครับแต่ว่าเวลาขับยาวๆร้อนนะครับ พอร้อนแล้วบ่าวาล์วมันก็จะ ก่อนง่ายครับแล้วก็ น้ำมันมันบางครับ ก็ไล่หนาๆไว้ก่อนครับเครื่องยนต์ไม่เสียหายแน่นอนครับดีต่อเครื่องยนต์ด้วยครับเครื่องไม่ร้อนนะครับท้ายก็ยิ่งเดินเร็วเดินแรงครับ ก็สนใจก็สอบถามได้ตามเบอร์ขึ้นนี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ